ตอนนี้นะคะเราก็แวะมาอยู่ที่ร้านขนมแล้วค่ะ เมื่อวานนะคะกินไอติมไปติดใจมาเอาอีกค่ะ
วันนี้นะคะแม่บอกแล้วว่าจะกินทีรามิสุให้ได้เดี๋ยววันนี้จะกินไอติมที่
ใช
รามิสุนะคะ ที่ Sweet Talk Coffee Talk อะไรเนี่ยนะคะ ของที่ถาวรปาล์มบีชนะคะ นี่ป้าวันนี้ป้าจะกินอะไรบ้างเมื่อวานไอติมช็อกโกแลตเป็นไง
ไม่เอาค่ะ อร่อยมาก
นี่แม่จะกินอันนี้ทีรามิสุน่ากินมาก
เอามาก็เหมือนเดิม
แมงโก้เหมือนเดิมได้เลยค่ะ ไอติมค่ะ
ของเด็กจิ๋วได้แล้วนะคะ มีท็อปปิ้งเสริมเป็นเยลลี่ด้วยนะคะ
ทีรามิสุอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยมาก
นี่เสร็จแล้วนี่กินไอติมก่อนเดี๋ยวจะกินข้าวกลางวันนะคะเราจะ
ไปกินข้าววันเดี๋ยวไป
ไปกัน
กระโดดทำไม
ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่ห้องอาหารอะไรนะคะ
ชาวพิซซ่าแอนด์บิสโตรค่ะ
ชาพิซซ่านะคะ มาอันนี้เราสั่งน้ำแตงโมปั่นมาก่อนนะคะ
เอาไปกินขนมก่อนกินข้าวอ่ะ
ตอนนี้เขาบอกว่าเขาอยากกิน
อดใจไม่ไหว ก็อันนี้นะคะข้าวกลางวันเราก็มาแล้วค่ะ
มีอะไรบ้างเอ่ย
นี่มีเขาเรียกอะไรนะคะ อะไรปูสักอย่าง
เส้นหมี่แกงปูใบชะพููค่ะ
มันมีแกงป แล้วก็มีต้มยำกุ้งนะคะ แล้วก็มียำเนื้อย่างค่ะยำเนื้อย่างน่ากินมากเลยนะคะเด็กจิ๋วจะลองกินดูหน่อยนะคะ แต่ว่ามันน่าจะเผ็ดเด็กจิ๋วก็เลยจะเขี่ยพริกออกหน่อยนะคะ เด็กจิ๋วกินเผ็ดไม่ได้นะคะ พูดถึงมาชิมนะคะ
อร่อยไหม ไม่เผ็ดเหรอ
อร่อยมาก
กินไหวเหรอ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่เผ็ดมาก
ชิมต้มยำกุ้งต้มยำกุ้งนี้เราก็สั่งเผ็ดน้อยมากเพราะว่าจะให้พิมกินด้วย ผัดไทยที่นี่หน้าตาแปลกนะมันจะมีอะไรเนี่ย
เหมือนกุ้งเอาไปผัดอะไรสักอย่าง
กุ้งเอาไปผัดซอส อันนี้เป็นหมี่กรอบอ่ะ
กุ้งผัดซอส
อันนี้เป็นกะหล่ำฝอยเดี๋ยวชิมก่อนนะคะ ดูเหมือนซอสเขาจะเป็นดูเข้มข้นเนาะ แอบเหมือนหน้าตาเหมือนมีผัดโคราชเขาจะใส่พริกเข้าไปในผัดไทยด้วยเห็นปะ
น้องแกมงกุ้งมาแล้วค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะอ่ะชิม อร่อยเนาะ เข้มข้นมากเลยอ่ะอร่อยเลย
ตอนนี้นะคะก็ได้เวลาเราจะไปเล่ เล่นน้ำกันแล้วค่ะ และโรงแรมนี้นะคะเขาบอกว่ามีตั้ง3สระเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันทุกสระเลยลุย ไปกันค่ะ มาถึงแล้วสระว่ายน้ำ อุ้ย มีแค่อันสีเขียวนะคะ ที่เขาเปิด อันสีน้ำตาลขาวอันนั้นเขาไม่เปิดนะคะ เขาปิดอยู่
สไลเดอร์เหรอ
ใช่ค่ะ
จริงเหรอ
ไปเล่นกันเด็กจิ๋วจะเริ่มจากที่มันเลเวลน้อยสุดไปเลย นี่มันดูแรงเหมือนกันนะคะเนี่ย
โดด
ไม่เอาอย่าโดนอย่าโดนหนูหนาวอุ้ยน้ำเย็นน้ำเย็นเจี๊ยบเลยน้ำเย็นเจี๊ยบเลย
โดด
อ๋อไม่ลึกไม่ลึกอุ้ยหนาว หนาว หนาวปอช่วยดูด้วยลงมาเลย
ถ้าน้ำเย็นตามไม่ลง เย็นจริงเหรอ
เย็น
ไม่เย็น
เย็น จริงเหรอครับเอาไม่เย็นก็ไม่ไม่เย็นนะไม่เย็นดูเขาเล่นกันก่อน
ไม่เย็นเลย เบบีลงมาแล้วเบบี โอ้ย แรงอยู่นะ
ดูแรงนะคะ ไม่เบาเลยนะ เฮ้ย
ไปขึ้นสไลเดอร์เลย
อันนี้เราจะมาลงสไลเดอร์กันแล้วนะคะเด็กจะเอาอันเตี้ยสุดก่อนค่ะ
โอ้เอ้ย อันนี้เด็กน้อยเอาไป
ให้เขาไปก่อนก็ได้ค่ะเขาจะมาก่อน เขาจะไปให้เขาไปก่อน มา
ได้ไปไม่ได้กลัวเลยจิ๋วระดับเด็กจิ๋วนี่กลัวด้วยเหรอมา ป๋าลงนะ นี่ให้แบบนี้ ไปแล้ว โอเค ลงมาเลย โอ้ยจิ๋ว
ใช่กลัว
ไม่กล้าลงใหญ่นะ ฮะ
ไม่เอาอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บไม่กระแทก
เมื่อกี้มันจะเที่ยวไป เรามาเอาอันสูงสุดเลยดีกว่า
สูงสุดอันนี้ อะไรเด็กจิ๋วเมื่อก่อนหนูไม่กลัวไม่หรอเดี๋ยวนี้โตแล้วกลัวเหรออ่ะไปเลยไป
อุ้ยมันดูเร็วมากมันดูเร็วมาก
นี่เร็ว
<laughs> เราไปก่อนเลย
<laughs> หนูว่าหนูตามไหม
ไม่รู้อ่ะต้องดูก่อนว่าป๊าจะทำท่ายังไง
เฮ้ยตลกแล้ว
มาไหมคะเฮ้ยมันน่ากลัวมาก
ตามไปก่อนนะ ลงมาเลยเกียวโอเคไม่แรง อันนี้แรงกว่า ไอ้เจไม่กล้าลง แต่เขาบอกจริงว่าแรงจริงที่ป้าลงมากล้องปลิวเลยนะนี่อันนี้ แต่อันกลางอันนี้แรงจริงๆเมื่อกี้ป้าลงมาแรงวืบเลยแล้วก็อันนี้ก็แรงลงมา แรงรองลงมา นี่แรงมาก จิ๋วไม่แรงเลยแล้ว อะไรขนาดระดับเด็กจิ๋วเมื่อก่อนเด็กจิ๋วบอกย่านเลยนะไอ้พวกนี้ ไม่เดี๋ยวนี้โตแล้วกลัวเหรอฮะ
เนี่ยมันน่ากลัวมากเลยมันเร็วมากมันพุ่งอย่างนี้เลย
เฮ้ย ระดับหนูสบายสบายอยู่แล้วเด็กจิ๋ว แต่อันนู้นน่ะจิ๋วอันนู้นน่ะเบากว่านี้ จริงๆระดับหนูได้เล่นทีเดียวติดใจแล้วจะสนุกเลย
<laughs> แมวแมวเราไปทางทาง
ตกลงเป็นไงคะ
ไปสระอื่นกันเถอะค่ะมีตั้งหลายสระนะคะท่านผู้ชม ไปกันดีกว่าค่ะ
เฮ้ยเด็กจิ๋วเกิดกลัวขึ้นมานะฮะ ในวัย12 ขวบ เกิดกลัวสไลเดอร์ขึ้นมา
มันน่ากลัวมากเลยมันแบบเร็วๆอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมตอนเด็กหนูไม่กลัวลูก
จริงเหรอคะ
รู้ไหมถ้าเผื่อเนี่ยตอน4 ขวบหนูเล่นเลยเนี่ย
ไม่มีทางอ่ะ
จริงๆ จริงตอน4 ขวบหนูก็ไปเล่นพวกเนี้ย ตั้งแต่แบ็คเมาเทนอะไรหนูสูเสียวๆสูงๆเท่าไหร่หนูบอกย่านเลยไม่กลัวเลย
ยากเลย
ไม่กลัวไม่กลัวไม่เดี๋ยวนี้กลัวขึ้นมาจริง
จริงเหรอคะ เฮ้ยหนูไม่เคยไม่กลัว
กลัวเอ้ยหนูไม่กลัวเมื่อก่อนหาเป็นสายอื่นไปสายอื่นไป
ให้โล่งใจ อันนี้เป็นอีกสระหนึ่งค่ะเอามาลงกันเลย
นี่เขาต้องแบบมีบาร์ไว้ ชิลๆดื่มนู่นดื่มนี่นะ
ตรงนี้มีถ้ำด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปมุดถ้ำกันดีกว่าค่ะ ไปเลย เฮ้ยเฮ้ยปลาฉลามปลาฉลามที่ปลาฉลามโผล่ขึ้นมาแล้ว
ไหน ก็บอกว่า
อ้าวทำไมตรงนี้มันตื้นล่ะคะ
เออมันตื้นมันมีรูตรงนี้ด้วยนี่
เอาไว้ใส่หัวยาวๆที่ขึ้นไปได้ ไม่ต้องหัวนะคะสูงๆไม่ขึ้นไปได้
ไม่มีคนจริงนะ
อันนี้คือดีมากเงียบสงบแล้วแบบเป็นสระที่สวยด้วยนะคะโอ้ดีมากเราเอาแว่นมาดำกันดีกว่าค่ะ
ปาแว่นมา
แต่ว่ามันไม่ได้ดำขนาดนั้นนะคะคือแบบว่าเราทาครีมกันแดดแล้วก็เลยไม่ดำค่ะ
เอาแว่นมาดำแต่ไม่ดำขนาดนั้น
เข้าใจมุกไหมคะ
แปลงง
อ้าว
เข้าใจ
ไม่มีใครรับมุกเลยอ่ะ
ตัวตึงตึงโป๊ะอ่ะแล้วนะ
โอ้เอาไหม
ไม่เอา อ่ะ
ดำน้ำกัน
ว่ายเลยเป็นศาสตร์ของเรา
พอมันไม่ได้นำน้ำนานนะคะหูมันอื้อไปหมดเลยค่ะ
มี11หู
ฮะ
อื้อเลย
คืออะไรคะ
หูอื้อไง
อันหนึ่งกินโป๊ะ
อ่ะให้เล่นอะไรคะ
มา ให้หนูจะจับไว้แล้วให้ป๊าโยกจนกว่าจะล้มแต่ห้ามพลิกข้างใต้ค่ะ
ก็ต้องพลิกสิมันจะล้มได้ไงเล่า
อ่ะไม่งั้นหนูก็เสียเปรียบสิคะเพราะถ้าซาป๊าหนูก็ยกไม่ได้มันยกไม่ขึ้นไม่มีแรง
แล้วแค่ไหนให้ยกแค่ไหนล่ะ
ให้เขย่าเฉยๆอย่างเงี้ย
ขยำก็ไม่หล่นหรอกค่ะ
ก็แบบว่าแรงๆนะคะแต่งั้นให้หนูมาก็ได้แล้วให้เขย่าแต่ว่าห้ามพลิกนะคะ
อืม
1 2 3เริ่ม
อะไร
โอ๊ยถอยหลัง
ฮะ ไฟล้างก็ทำไมคะ
มันเจ็บไหมคะ มาขึ้นใหม่อีกรอบเลยเฮ้ยสั้นเกินไปเอาใหม่งั้นหนูจะส่งตัวให้ดีๆค่ะพร้อมแล้วค่ะ
พร้อมยัง
เอาไปไกลๆจากทางล้างเลยค่ะ กางเกงจะหลุดตูด
พลิกได้ไหม
อย่า
พลิกได้ไหม
ได้พลิกได้
พลิกได้เหรอ <laughs> มันไหวพลิกได้อะ
มาเอาอีก เหนื่อย
ขายม้วนลงน้ำไหมคะ
แล้วเปลี่ยนเสื้อมาทำไมคะเนี่ย
มันบอกไม่ลง
1 2 3ตอนนี้นะคะเดี๋ยวหนูจะนอนแต่ห้ามสลิปนะ 1 2 3เริ่มอย่าตรงใจล้างนะ อย่าตรงใจล้าง ลุ้นถือ
มีตุ๊กๆด้วยฝั่งนี้
มาจะเริ่มยืนแล้วนะคะ 1 สองสาม